เมื่อนำไปผสมดินปลูกก็จะช่วยปรับสภาพดินเสื่อม ให้สามารถปลูกพืชต่างๆได้ดี ช่วยรักษาความชื้นในดิน ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของต้นพืชนะคะ เราสามารถปรับปรุงอินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ตามธรรมชาติให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น ได้ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นการทำที่ไม่ยุ่งยากค่ะ เราจะได้อินทรีย์วัตถุที่จะนำไปปลูกพืช และนำไปบำรุงดินได้พร้อมๆกันค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นกุยช่ายที่ปลูกอยู่ในกระถางนี้ประมาณ 2 เดือนนะคะ วันนี้ย่าเทกระถางออกเพื่อเพื่อนๆได้ดูระบบรากของต้นกุยช่ายนะคะ ว่าระบบรากเดินดีทำให้ต้นไม้แข็งแรง เพราะดินปลูกในกระถางนี้มีส่วนผสมของแกลบหมักนะคะ แกลบหมักหรือแกลบเก่าที่เรานำมาหมักหรือเรามาวางไว้ให้เก่าๆ เมื่อนำไปปลูกพืชก็จะบำรุงพืช และบำรุงดินไปในตัวด้วยทำให้ดินร่วนซุย รากพืชหาอาหารได้ดี ต้นพืชเจริญเติบโต นี้ถอนขึ้นมาเพื่อเพื่อนๆดูค่ะ แล้วก็เดี๋ยวย่าก็จะปลูกเขาลงในกระถางอีกกระถางหนึ่งนะคะ วันก่อนทำน้ำหมักมูลไก่ เก็บน้ำหมักใส่แกลลอนเพื่อไว้นำไปใช้ในคราวต่อๆไปนะคะ ทีนี้ในถังหมักก็จะเหลือมูลไก่หรือแกลบที่ไม่ย่อยสลาย หรือเป็นกากนั่นเองนะคะ เราก็นำกากเหล่านี้มาหมักกับแกลบเพื่อนำแกลบที่หมักแล้วไปใช้ประโยชน์ในวันหน้านะคะ อาจจะนำไปปลูกต้นไม้ในกระถาง หรือปลูกต้นไม้ลงดินค่ะ แกลบก็จะซื้อเป็นกระสอบอย่างนี้นะคะ บ้านย่าย่าแกลบค่อนข้างแพงค่ะ อยู่ทางภาคใต้แกลบราคาสูงนะคะ กระสอบใหญ่อย่างนี้ราคาเยอะทีเดียว ไม่กล้าบอกเพื่อนๆค่ะ เทแกลบใส่ในกระบะ และอยู่ในท่อบ่อนะคะ เพราะหากทำในที่เดียว เวลาคนให้เขาผสมกันก็จะคนกันเหนื่อย และหนักเกินไปก็เลยแบ่งเป็น2กองใหญ่ๆนะคะ เวลาคลุกเคล้าให้เข้ากันก็จะได้เบามือหน่อย ต้องรีบทำงานด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้าใกล้เที่ยงแล้วอากาศจะร้อนมาก เวลานี้ 10 โมงกว่าแล้วค่ะ คลุกเคล้าแกลบดิบกับกากน้ำหมักนะคะ กับน้ำหมักที่เราตักน้ำหมักขึ้นไปหมดแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าเสร็จไปพักหนึ่งก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อเป็นตัวช่วยย่อยอีกทีหนึ่ง และทำให้แกลบหมักนี้อุดมไปด้วยธาตุอาหารเพื่อบำรุงดินและบำรุงพืช จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงย่าใส่กองละ1ขวดนะคะ ขวดปริมาณ1ลิตรครึ่ง ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะ เพราะว่าในกากของมูลไก่ที่เหลืออยู่เมื่อกี้ก็มีความชื้นมากพอแล้วค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันด้วยอุปกรณ์ที่มีนะคะ ตรงนี้ต้องใช้แรงพอสมควรทีเดียวค่ะ ต้องยืนคนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดีนะคะ ระหว่างแกลบดิบที่ใส่ลงไปกับกากของมูลไก่ เล่นเอาเหงื่อตกค่ะ น่าจะต้องพักยกสักแป๊บหนึ่ง ค่อยมาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ไหวค่ะ เหนื่อยมาก พักแป๊บหนึ่งนะคะ ต้องทำต่อค่ะ เพราะเวลาไม่รอเรา ดูเงาดูดวงอาทิตย์แล้ว นั่งพักยกนานๆไม่ได้ค่ะ เขาบอกว่าเวลาและวารีไม่ยินดีจะคอยใครนะคะ ต้องรีบทำงานแข่งกับเวลานะคะ คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน พอผสมเข้ากันดีแล้ว ก็ตักส่วนผสมที่อยู่ในกระบะ หรือในอ่างผสมปูนนะคะ ใส่ลงในท่อบ่อ เพราะเดี๋ยวต้องเก็บไว้ในท่อบ่อนี้ค่ะ นั่งหลังพิงฝาเลยค่ะ <laughs> เหนื่อยมากเลย หากไม่ทำไว้ เวลาเราเพาะชำต้นไม้กระถางนะคะ ก็จะไม่มีวัสดุที่จะนำมาใช้ในการเพาะชำค่ะ ต้องหมักไว้ก่อน อาจจะต้องใช้เวลา 1-2 เดือนนะคะ เทลงไปรวมในท่อบ่อค่ะ ทำงานวันนี้มีเหงื่อเต็มหน้าเลยนะคะ ได้ออกกำลังกายไปในตัว เกลี่ยส่วนหน้าของแกลบหมักให้เสมอกัน เกือบเต็มท่อบ่อเลยนะคะ ใช้พลาสติกดำซึ่งว่างอยู่นะคะ มาคลุมไว้ก่อน แล้วเอาวงล้อรถด้านในที่เคยตัดไว้นะคะ มาปิดทับอีกครั้งหนึ่ง กันพลาสติกปลิวเวลาลมพัดแรงๆนะคะ บริเวณนี้อยู่ที่ชายคานะคะ ชายคาบ้านระหว่างตัวบ้านกับรั้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ร่มรำไร มีแดดส่องถึงบ้างนิดหน่อยค่ะ ผ่านไป 5 วันมาเปิดดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร นี่ค่ะ แต่ยังใช้ไม่ได้นะคะ รอครบ 1 เดือนจึงมาเปิดดูและคลำดูหากไม่มีความร้อนจึงนำไปใช้ได้นะคะ หากร้อนอยู่ก็ต้องหมักต่อ และหากเปิดดูแห้งเกินไป เราก็ฉีดน้ำพ่นลงไปนิดหน่อยได้ค่ะ การเตรียมอาหารเพื่อบำรุงดิน ดินก็ตอบแทนโดยการคืนต้นพืชที่มีคุณภาพให้แก่เรานะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย